ตอนนี้เนี่ยตึกมาลีนนท์ของทางช่องสามเนี่ยนะคุณผู้ชมร้อนระอุอย่างมากเพราะอะไรเพราะว่าเกิดคู่ยูริคู่ใหม่เรียบร้อยแล้วหรือที่หลายๆคนก็บอกว่าเรียกว่าคู่จิ้นก็ได้พี่เล็กซี่นะแต่ถ้าเป็นทางการเนี่ยเขาต้องเรียกว่าคู่ยูริเพราะว่าเป็นคู่นางเอกกับนางเอกนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้นะฮะโด่งดังมากๆเลยกับใจซ่อนรัก The Secret of Us นั่นเองค่ะซึ่งละครเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นละครที่ทางช่อง สาม เอส ซี หมายมั่นปั้นมือมากๆจับนางเอกตัวท็อปค่ะอย่างน้องหลิงหลิงโคจรมาเจอกับน้องออมนะฮะซึ่งงานนี้บอกได้คำเดียวค่ะว่าเรตติ้งถล่มทลายทะยานขึ้น เทรนด์ เอ็กซ์ ระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกอีกเช่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าคู่จิ้นคู่นี้เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะนั่นก็คือน้องหลิงหลิงกับน้องออมมาดูคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่เปิดประสบการณ์เลยก็ว่าได้สำหรับซีรีส์แนวยูริอย่างน้องฟรีนกับน้องเบกกี้นั่นเองค่ะคู่นี้อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมเปิดประสบการณ์ทำให้แฟนคลับนะฮะรู้สึกหลงรักในซีรีส์และผลงานของน้องฟรีนและน้องเบกกี้นั่นเองค่ะการโคจรมาเจอกันนะฮะก็ถือว่าเป็นการโคจรมาเจอกันครั้งสำคัญในซีรีส์หลังจากนั้นค่ะมีในส่วนของภาพยนตร์มีในส่วนของผลงานอื่นๆตามมามากมายนะตอนนี้น้องฟรีนกับน้องเบกกี้ดังระดับโลกเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องฟรีนนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องเบกกี้ก็มีงานหลากหลายงานเรียกว่าท้าทายความสามารถของน้องทั้งสองคนอย่างมากค่ะนี่คือคู่ยูริสองคู่เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งคู่คู่นี้ก็มาแรงแซงทุกโค้งเช่นกันเป็นคู่ยูริที่ดูอ่อนละมุนมากๆนี่คือคู่ของน้องฝ้ายและน้องโยโกะนั่นเองค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่ธรรมดาเพราะ ปล่อยในส่วนของซีรีส์ออกมานะฮะปล่อย teaser ออกมาปล่อย อี พี หนึ่ง อี พี สอง ออกมาโอ้โห วันเดียวคุณผู้ชมยอดวิวยอดคนดูแตะหลักล้านภายในพริบตาเลยก็ว่าได้เรียกว่าน้องฝ้ายเนี่ยนะโด่งดังมาจากเวทีการประกวดนางงามค่ะหลังจากนั้นผันตัวเองค่ะมาเป็นดารานักแสดงและอีกหนึ่งบทบาทนะฮะกับการก้าวเดินบนเส้นทางของการเป็นนักแสดงสายซีรีส์ยูริน้องก็ไม่ทำให้ใครผิดหวังเลยค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงนะฮะน้องโยโกะค่ะก็โคจรมาเจอกับพี่ฝ้ายนะฮะเรียกว่าเป็นเคมีที่เข้ากันได้ดีมากๆถึงต้องบอกว่าปีนี้ซีรีส์ยูรินะฮะมาแรงมากๆและ Girl Love ค่ะก็มาแรงมากๆเช่นกันสามคู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นคู่ของน้องออมกับน้องหลิงหลิงค่ะ รวมไปถึงนะฮะคู่ของน้องฟรีนกับน้องเบกกี้ รวมไปถึงค่ะคู่ของน้องฝ้ายกับน้องโยโกะนะฮะสามคู่นี้คุณรักคู่ไหน คุณชอบคู่ไหน support น้องๆให้กำลังใจน้องๆได้นะ ถือว่าน้องๆเนี่ยนะฮะเป็นการเปิด เปิดโลก เปิดทัศนียภาพ เปิดความสวยความงามให้กับทุกคนให้เห็นในโลกของ Girl Love หรือว่าโลกของซีรีส์ยูรินั่นเอง ฝากติดตามผลงานของน้องๆ ทุกๆคนด้วย และเชื่อแน่ว่าค่ะซีรีส์ Girl Love ก็จะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่จะโด่งดังไกลไปทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะ